แจกสูตรผักกาน่าฉ่ายเห็ดหอม กาน่าฉ่ายเห็ดหอมสูตรเจนะคะ นี่ค่ะ ต้อนรับเทศกาลกินเจนะคะ นี่ก็ใส่น้ำตาลนะคะ หม้อนี้ใส่น้ำตาลไป2 โลนะคะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ ให้มันกระจายกระจายไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ แล้วก็คนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณป้าขาเลาะจะมาแบ่งปันสูตร การทำกาน่าฉ่ายนะคะ สูตรเจนะคะ ปีนี้เราทำ60 โลนะคะ กาน่าฉ่าย นะคะ ใส่เห็ดหอมนี่นะคะ ส่วนผสมก็มีเห็ดหอม มีเม็ดกาน่านะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายเม็ดกาน่า ตอนนี้กำลังบีบเห็ดหอมอยู่นะคะ และอันนี้ก็คือผักดองนะคะ วัตถุดิบที่เราจะทำกาน่าฉ่ายนะคะ อันนี้คือ2 ปี๊บนะคะ ล้างน้ำ2 ครั้งหรือ3 ครั้งก็ได้นะคะ ให้หายลดความเปรี้ยวความเค็มแล้วก็เพื่อความสะอาดนะคะ แยกออกมาเป็นกลีบๆอย่างนี้นะคะ เพื่อความสะอาดเนี่ยค่ะ เราจะได้เห็นดินเห็นทรายอะไรแถวนี้นะคะ เนี่ย ล้างทีละใบเลยนะเนี่ย คุณป้าทำขายทุกเทศกาลกินเจเลยค่ะ ทำปีละ60 โลขายหมดเกลี้ยง เพราะว่ามีลูกค้าประจำนะคะ ส่วนใครอยากลองชิมก็ออเดอร์ได้นะคะ มีแบ่งปันนะคะ พร้อมส่งเลยค่ะ เราใส่ถุง ซีลอย่างดีแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องอีกรอบหนึ่ง กัน แตกนะคะ ถึงขั้นตอนการที่เราจะปั่นผักกาน่าฉ่ายนะคะ คุณป้าใช้เครื่องปั่นอันนี้นะคะ ใช้ดีมากค่ะทำขิงก็สไลด์ ถ้าปั่นผักก็จะใช้ใบมีดอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จงานไว 40 โลเนี่ยปั่นแป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ความแหลกเราก็ดูได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือผักปั่นที่เราปั่นได้นะคะ หม้อนี้ก็ 40 โลนะคะ ใบมีดสำหรับปั่นผักนะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ 40 โลแป๊บเดียวถ้าไปซอยอยู่แล้วก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ ผักก็จะเน่าคามือนะคะ นี่ค่ะ หรือถ้าใครอยากทำขายก็ทำได้ตามสูตรนี้เลยค่ะ ขายดี ขายดีจนมีลูกค้าสั่งประจำทุกปีแล้วค่ะ แล้วเรามาถึงขั้นตอนการต้มแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ ผักดอง1ปี๊บ18 โลคุณป้าใส่น้ำไปนะคะ10 ลิตร เพื่อว่าให้มันเดือดง่ายค่อยๆเติม จริงๆเราจะเติมน้ำถังนะคะ น้ำถัง20 ลิตรนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่ทีเดียวแล้วหม้อมันเดือดช้า คุณป้าก็จะเคี่ยวไป อันนี้งวดหน่อยก็เติมอีก10 ลิตรนะคะ สรุปก็คือ ผักดองปี๊บหนึ่งนะคะ เราใช้น้ำ20 ลิตรนะคะ เคี่ยวไปประมาณ6 ชั่วโมงนะคะหมั่นดูด้วยนะคะ ไฟไม่อัดแรงค่อยไม่เท่ากันเดี๋ยวจะไหม้ นะคะ เนี่ย เคี่ยวไป6 ชั่วโมงแล้วเราค่อย มาดูวิธีการผัด การปรุงรสกันนะคะ คุณลุงจะ เจียวเห็ดหอมนะคะ เพิ่มความหอม หลังจากที่เราซอยแล้วนะคะ เนี่ย เราก็เอาเห็ดหอมนะคะ มาผัด นี่ค่ะ คั่วเห็ดหอมใส่น้ำมันพืชธรรมดาไม่ปรุงรสไม่อะไรนะคะ แค่ให้มันหอมเฉยๆ
อืม
แล้วค่อยเอามาใส่ในหม้อนะคะ
พอยังมอง
นี่ค่ะ ก็ผัดให้หอมนะคะ ผัดพอเกรียมนิดนึงนะคนลุงเนาะ
อืม
พอได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ เราก็เอาไปเทใส่หม้อ จากผักกาน่าฉ่ายของเรานะคะ ขั้นตอนการใส่ เม็ดกาน่านะคะคุณผู้ชม อันนี้คือกาน่าหรือว่าสมอดองนั่นเองนะคะ สมอดองนี่นำเข้ามาจากจีนนะคะ ดองผสมกับ ข่าแก่นะคะ ที่เป็นขุยๆที่เราเห็นเนี่ยคือข่าแก่นะ นี่นะคะ จาก
จับไอ้นี้ไม่ได้มันโน้ม
รอแป๊บนึง
สาม
ใส่ลงไปนะคะ ที่เราเห็นเป็นขุยๆ
อืมทางนี้
นะ ใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ ที่แบ่งทำ2หม้อหม้อละปี๊บนะคะหม้อละ18 โลนะคะ ผักดองปี๊บหนึ่งจะน้ำหนัก18 โลนะคะคุณผู้ชม
สาม
น้ำอีก2 โลก็คือเป็น20 โลอ่ะแต่เนื้อผักดองมันจะมีอยู่18 โล เราไม่ได้ใช้น้ำนะคะ หลังจากที่เรานะคะต้มกาน่าเรามาได้ 6-8 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะมาเติมน้ำมันพืชกับน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาน่ะคุณลุงเติมไปแล้วนะคะตอนนั้นคุณป้าไม่ว่างมาถ่ายคลิปนะคะก็เลยเติมน้ำมันให้ดูนะคะ ก็เหมือนเราเคี่ยวมาจน ได้ที่แล้วนะคะก็ จะเป็นถึงขั้นตอนการผัด ทำ2หม้อหม้อละ18โลนี่ใส่น้ำมันพืช หม้อละครึ่งขวดนะคะ แล้วก็น้ำมันงาอีกหม้อละขวดเนี่ยคือน้ำมันงานะคะเนี่ยคุณลุงใส่ไปแล้วนะคะป้าก็ถ่ายไม่ทันนะคะ นี่ค่ะขวดน้ำมันงา ใส่เพื่อความหอมนะคะชูกลิ่นนะคะเติมน้ำมันไปแล้วก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราค่อยมาเติมน้ำตาลนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเติมน้ำตาลนะคะ
อืม
อันนี้จะใส่ น้ำมันหอยเจนะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ
หนึ่งทัพพี
1 ทัพพีค่ะ หลังจากใส่น้ำมันแล้วก็ใส่น้ำมันหอยเจนะคะ
อย่าใส่เยอะ
เพื่อความ ชูรสขึ้นมานิดนึงนะคะ1 ทัพพีค่ะ คนให้แตกนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อนะคะหมั่นคนนะคะ เมื่อกี้เราใส่ไปกระบวยหนึ่งนะคะ เราใส่อีก หนึ่งกระบวยนะคะคุณผู้ชม หม้อนี้ใส่ไป2กระบวยนะคะ
ก็ลองไปชิมดู ถ้าเกิดไม่เค็มก็ใส่อีก
หมั่นคนหม้อนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นหม้อนะคะ ใครทำน้อยก็ใช้กระทะผัดเอานะคะ อันนี้ทำเยอะก็ ใช้หม้อผัดค่ะ นี่ก็ใส่น้ำตาลนะคะ หม้อนี้ใส่น้ำตาลไป2 โลนะคะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ ให้มันกระจายกระจายไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปไหม้ที่ก้นหม้อนะคะแล้วก็คนค่ะ นี่นะคะกาน่าฉ่ายของเราที่ทำเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอให้เย็นตัวน้ำตรงนี้ก็จะ แห้งไปผักดองเห็ดหอมอะไรนี่ก็จะดูดซับน้ำพวกนี้ไปนะคะ ก็พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเนี่ยออเดอร์ของลูกค้านะคะ ใครอยากชิมอยากลองชิมก็ออเดอร์กับคุณป้าขาเลาะได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมที่อยากทำกาน่าฉ่ายไว้กินไว้ขายนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปของคุณป้าขาเลาะนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต้องการสูตรอาหารอะไรก็เม้นสอบถามคุณป้าได้ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามในคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ